การเทพื้นนะครับ ผมจะปูไวเมทนะครับไวเมทคือตะแกรงเหล็กแบบนี้ครับ เราปรับพื้นที่ให้ได้ระดับนะครับ โดยใช้เลเซอร์ยิงนะครับ เดี๋ยวนี้ใช้เลเซอร์ยิงแล้ว แล้วผมก็ปูไวเมท
ไวเมทนะครับปูไวเมท อันนี้ก็คือเศษกระเบื้อง คือไม่ให้ไวเมทมันลงไปถึงดินนะ เลยไม่ต้องใช้ลูกปูน ก็ใช้ได้แทนกันได้นะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิดสนิมมาแหละ งั้นต้องมีลูกปูนวาง แต่นี้เราไม่ต้องใช้เราก็ใช้เศษกระเบื้องผมมีเยอะไง ก็เลยใช้เศษกระเบื้อง กระเบื้องมุงหลังคาแทนลูกปูนได้ แค่นี้นะเทแค่นี้แหละ รถปูนมาแล้วนะครับ กำลังจะเทปูน
รถใหญ่ด้วย
ให้เขาเดินหน้าไปแล้วก็ถอยหลังขึ้น
เดินหน้า เดินหน้า เท เดินหน้าเลยแล้วถอยหลัง
ครับเราก็จะเทปูนนะครับ รถปูนมาแล้ว ช่างคำนวณแล้วว่า4 คิวครึ่ง นะ เดี๋ยวครับเราก็ปูไวเมทนะครับ แล้วก็สั่ง พันปูนมานะครับ เราก็จะเทลงมา
อะไรบ้าง แน่เลยนะ กี่ปูน
ตอนนี้เราก็ปรับมาทำตัวคาดบนเป็น ครับเทนะครับเราก็ปรับ เราก็คำนวณมันเท่าไหร่เนี่ย4 คิว กว้างคูณยาวคูณสูง หมดเลยเหรอ
แค่นี้เดี๋ยวปูนมัน
เดี๋ยวไล่ปูนไป
เดี๋ยวพี่ปรับเอง รอให้ปูนเต็ม
วิธีปาดปูนนะครับ ก็จะใช้สามเหลี่ยมมาดึง เขาตั้งชื่อว่าสามเหลี่ยมนะเป็นอลูมิเนียม
จริงอะถ้าขึ้นแบบอีกตัวหนึ่งอะผมว่าเหล็กกล่อง4 นิ้วแน่
นะเรียงแม่งเลยนะ
เหมือนเทถนนอะ ลากเลย
แจ๋วเลยงั้นน่ะ
อันนี้มันตั้งแบบหน้าเดียวฝั่งนู้นไม่
โอเคไม่เป็นไร
ได้ทำไว้ก็เลย ซึ่งผมก็ทำได้อยู่เพราะผมต้องจับฝั่ง
นี่ขัดหน้าปูนแล้วปูน
ขัดหน้าเลยยังไม่ได้ลงหยาบเพราะว่าปูนมันไม่ได้
เซตตัวมันมานะ ขอขัดแล้วเดี๋ยวก็ปั่น นะครับ โดยช่างทีมงานมืออาชีพนะครับช่างพจน์
โอ้ยเดี๋ยวชื่อผมไปนั่นเดี๋ยวตำรวจตาม
เหรอ